นี่นี่โอ้โหเอากระสังมาเนี่ยโอ้โหได้หลายตัวละพี่ช่วย ปลาตัว โอ้มีปลานิ่นตัวใหญ่ผมเว้ย เป็นปลานิ่นบ่
ตัวใหญ่แล้วครับ
ใหญ่อยู่ดิตัวนี้ นี่ครับผม ย่างเด้สิย่างเด้มือนี่ ย่างเด้บ่ต้มเด้บ่ได้เอาเครื่องปรุงหยังมาเลย <laughs> สวัสดีครับ ผมเปรมต้มเลือดหมู Channel มา มื้อนี้พาพี่น้องมาตกปลาครับพี่น้อง นี่
ดังดังไฟเด้อ
ดังไฟเด้อนี่นี่นี่ดังไฟเด้อนี่ นี่คนดังไฟครับผม เออเถอะเอออะไรนี่ดังไฟทาน ทาย่างเลยเด้นี่
ทีเดียวบอกแล้ว
เห็นบ่โอ้โหสุดยอดครับผม
ต้องเสียเวลามากมาย เรื่องไฟเนี่ย
อ่าเป็นยังไงอีก
มาเนี่ยขอให้บอก
เออขอให้บอก
บอกใครล่ะ
นี่ครับผม มือโต๊ะเข้า ใส่ปลาอันได้เมื่อกี้ได้เท่าไหร่จักตัวละ
เอาเลยติดแล้วเด้อไฟ
อ่าทุ ตัวห้องบ่ได้ปลาคอแน่นบ่ นี่นี่ โอ้โหเอากระสังมาเนี่ยโอ้โหได้หลายตัวละพี่ช่วย ปลาตัว โอ้มีปลานิ่นตัวใหญ่ผมเว้ย เป็นปลานิ่นบ่
ตัวใหญ่แล้วครับ
ใหญ่อยู่ดิตัวนี้ นี่ครับผม ย่างเด้สิย่างเด้มือนี่ ย่างเด้บ่ต้มเด้บ่ได้เอาเครื่องปรุงหยังมาเลย
เกลือเกลือมาบ่ล่ะ
เอาเกลือเกลือก็บ่ได้เอามามีแต่ปลาแดก ปลาแดกที่มันแถมล่ะ โอ้โหเลย ซูมซูมมึงซูมมึง
Okay.
หลายเติบครับหลายเติบครับ
เกลือของเงื่อน
ไฟ
เงียบอยู่บ่โอ้หมอนี่คือโฮมดีแท้ <laughs> นั่งอยู่นี่เลยว่าบ่ตกเลยเป็นกำลังใจให้ซิ
Wow.
อยู่ซื้อ
ฮะ
บ่มีความหมาย
เออเป็นยังวะ
โยนลงมันอยู่
ออกไปติดแล้วก็ไม่มีของเลย
ใส่ของอยู่ใส่ นั่นได้อีกแล้วเห็นบ่ครับพี่น้องโอ้โหสุดยอด
ร้อยตัว
ลอยตัวโลได้นี่ลอยตัวโลได้นี่ <laughs>
ตัวน้อยโคตรไป
ฮะเอาปล่อยไปปล่อยไปตัวน้อยพดเอาไหมเอาไหมผมว่าแม่นตัวเก่าบ่มันมาเอานี่ผมว่า <laughs> อันนี้เงี้ยยังไปช่วยเงี้ยอัน เงี้ยกุ้งน้อยเนาะ นี่ครับโอ้โหบรรยากาศ
เดี๋ยวปลาเลยเบฟ
ใช่
ปลาล่ะ
เอาปลาตัวใดล่ะนี่บ่ นั่นได้อีกแล้วนั่นตัวเก่าแท้ผมว่าโอ้โห อย่างวะปล่อยไปเมื่อกี้มันก็ยังมากินเนาะโอ้กูหงุดเด้ <laughs> เอาไหมเอาไหมโอ้ยเนาะ
ไปแล้วเสือใส่ลงให้
แมนมาเอาใส่โลใส่โลเลยเนาะ <laughs> นี่ครับ เอาใส่โลเด้นั่นลงอีกแล้วลงอีกแล้วลงอีกแล้ว
ตัวน้อยนี่แหละ
ตัวน้อยลากอีกแล้ว ถืออีกแล้วอุ้ยตัวอุ้ยตัวนี้กลางอยู่เลยพี่ช่วย เป็นตัวน้อยอีกแล้วป่ะ
เอาอันนี้เอาแล้ว
เอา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 ไปเห็ดปลาเค็มได้อยู่ได้อยู่
ไปเก็บ
โอ้บึงท้องท้องมันไข่อึงลึงเลยไง
กินเนี่ย
อืม
กินเนี่ย
โอ้ เอาไปเห็ดปลาแดกปลาเค็มได้อยู่เนาะ มาพี่ช่วยมาตกมือมือนี่ก็ได้หลายเลยเนาะ ได้จักโลเอามือหนึ่ง
เดี๋ยวมาสิบโลดอก
เอ้ยเถอะ
นี่ป่าจะขึ้นวะ
เอายังขึ้นยังขึ้นยังขึ้น เห็นบ่ ผมมานั่งเฝ้าข้าวเดียวหมานเห็นบ่น่ะ อืม แม่นบ่ดิ น้ำยังเหลืองๆเขียวๆนั่น
เต็มร้อยครับ
เอ็มร้อย
ไม้น้อยในขี่ม้าไม่ผมขี่ม้าบ่
เฮ้ย นั่งขี่ม้าบ่
ยับผมผมน้อย
โอ้ยหยังวะ ตายแล้ววะ ยูทูบเบอร์สินั่งขี่ม้าแล้วบัดนี้ เอ๊ะ อิหยัง
ลุกแล้วเนี่ย
นั่งขึ้นอืดยังอยู่หั่น
ลุกแล้ว
โอ้ได้แนวแก่ เบิดแล้ว ปลาโถปลาโถ
เบิดเรียกคือ
<laughs> นี่เงี้ย
กุ้ง
นะ
แต่ที่จริงมันต้องใส่กุ้งฝอยครับเพราะว่าเอามาทำกุ้งฝอย
นี่ กุ้งฝอยบ่ทันเนาะ เนื้อกุ้ง เป็นแต่ซาซิมิแต่ว่าเสื้อใสดีเถอะเนาะ
เนี่ยไฟก็มาแล้ว
เอาปลาเดี๋ยวที่ปลาไปที่มันดิ เอาได้บ่เอาเลย
ไฟก็มาแล้ว
ไปไปไป
ตัวใดอ่ะพี่ช่วย ตัวใด
อย่างเลยอย่างเลยเขาอย่างเลยเขาเตรียมพร้อมแล้วตอนนี้
ปลาที่แดงใช่ปะมันอย่างไงปลาต้นมอสี
หมอสี ปลาหมอสีโอ้โห นี่เอาใส่ได้ครับพี่น้อง ไหนขึ้นไหมหรอบ่ห่วย
ลอยตัวโล
ลอยตัวโล เผาแบบทั้งเป็นเลยบ่ห้องบ่ต้องอันใส่อหย่างนี้เนาะ
ขอมันขอมันก่อนเลย
เคาะมันก่อนเนาะ
เอาลงทั้งเปลี่ยนไร
เคาะให้มันตายแน่เห็นว่ากันได คุณแม่ตีตัวยังไงเนาะโอ้ เมื่อกี้พี่ยืนตีอยู่พักหนึ่งว่ะ หอบกินเลยว่ะ เอาแม่พี่อัน เคาะหัวแม่ เคาะแม่เฮา นี่
พี่เสียบให้
เคาะแม่ โอ้ โอ้แน่นอนแถวว่าผู้นี้แม่ มือชงตัวนี้ ใส่น้ำเก๊กฮวยเฮาโอ้ปิดปิดเด็ก เออปิดโลโก้นะโอ้ยเออนั่นแหละนั่นแหละ เออนั่นแหละเออ โอ้ย อย่าว่าเถอะ
ไหนวะที่เปิดอยู่ไหนวะ
เต้นเฮานี่แน่นอนมาครับนี่เต้นเฮา เออ ฮะ เดี๋ยวขวดโซดาเดี๋ยว นี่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  นั่นละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จักตัว เผาจักตัวสามตัวเนาะ นี่หนึ่งตัว สองตัว สามตัว รุ่นนี้ร้อยตัวโลครับ ร้อยตัวโล
ว่ามันใหญ่กว่านี้ไม่ใช่เหรอวะ
โอ้นี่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 ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เออก็ว่ามันมีตัวใหญ่กว่านี้
เออ อ่าตัวคือคือดีมคือคือ แก้วห้องกับแก้วปลาแดกนะ เนาะ โอ้โหตีเลยตัวนี่เนาะ
ดีได้บ่
เออ
สูงเอาเว้ย ยูทูบเบอร์ตีเนี่ยล่ะ
อืมบอกเขาบ่ให้ขาซัดลงคลิปตัว
ไม่เข้า
เออ บรรยากาศ สิมีประมาณสิบบ่อ เสียร้อยหนึ่งตกบ่อไหนก็ได้ฮะ
ตายยูทูบ
เออนี่แล้ว
อู้วันนี้นะครับเราจะมา
ไม่ต้องมี
<laughs>
เราไม่มีอะไรทาใช่ไหม
เออ เอาบังบังเลย
เฮ้ยอย่าถ่ายดิเอออย่าถ่ายดิ
นี่ท่ารุ่นผด โอ้พี่อันดังไฟเป็นเสยนะ
บอกแล้ว
แน่นอนเถอะวะ
ห้าทีหมดแล้ว
ย่างเล่นบ่ ไม่นารถผมเลยเนาะ โอ้ทางผุนเดือดไหลบ่เนาะทางผุนเนาะ เดือดไหลเติบได้ทางผุน <coughs> มามามา เดี๋ยวมาเบิ่งตอนย่างอีกทีนึงครับผม ปิดก่อน
ล้างก่อนนะ
มา
ล้างลูกปืนก่อน
ล้างไหม
ล่างอยู่บ่บ่ต้องล่างดอกลิ้มเออเดี๋ยวเขาย่างไปเขาบ่ได้กินหนังอยู่แล้ว
ว้าวว้าวว้าว
นะได้เวลาอันเสียบย่างแล้วแม่นบ่ลูกพี่แบบนี้ได้บ่
อย่างนี้เหรอ
ฮะ แม่นบ่ล่ะ เออสั่นล่ะมี
มันบ่มี
นี่ไหมนี่ไหม ผ้ากลางบ่นี่
มันบ่มี
เอาหนีบหนีบหนีบมองกลางแล้วเสือกมัดบ่เฮาคือจังได๋บ่
เมื่อจะหนีบเมื่อจะหนีบอยู่
หนีบบ่สิบ่
มันไม่
มันหักแล้วนั่น โอ้ยตายแล้วเออ
แม่งเอ้ย มันต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้
เออมันต้องยังสั่นแล้วกันเสือก
ไม่ไม้ไม้ไม้มันไม่ดี
นี่ไงนี่ไงไม้กันหนึ่ง สามตัวสี่ตัวครับพี่น้อง นะอุ้ยบอลบักใหญ่เลยพี่ช่วย
ลงมาอย่างเงี้ย
ประคอนว่านั่น โอ้ตีแล้วเมื่อกี้ครึ่งชั่วโมง
ไม่มีเหล็ก
<laughs> เงาเลย
ไม่มีเหล็กหรอก
บ่มีเหล็กบ่เฮ็ดจังไดล่ะเฮาบัดนี้โยนใส่เลยแล้ว
เอ้ยเสียบเสียบได้เหรอวะเสียบเลย
เสียบเลยเลยเสียบเสียบเลยก็ได้เสียบเลยก็ได้เสียบเลยเสียบเลย
เออพูดอย่างนั้น ง่ายกว่า
นั่นละเสียบรถ โอ้โห
เนี่ยมันเหมือนแบบอยู่ในป่าอย่างเงี้ย
อืมถ้าการรุ่นถ้าการรุ่นสัตว์บ่วะนี่บ่บ่เนาะ นั่นละ เอาครับพี่น้อง นี่ ผู้สังหาร ว้าว เม็ดขวดยังไง
ไม่ กูคนเสียบ
ฮะขวดยังไง ใช่ไหม ใช่ไหมขวดยังฮึ ฮะ
น้ำน้ำปานะ
น้ำปานะ มักเด้ น้ำปลาหนานี่ โอ้ระเบิง ไหนครับผม โอ้โห เอาอีกเอาอีก น่า นี่ยังไงเจ้าสิคอร์ดบ่พี่น้อง
ลวด ไว้มัด
ฮะ
ไว้มัด
ไว้มัด ไว้ผูกบ่ได้บ่
บอ
บ่ เจ้าคนเจ้าคนอยู่ไสนี่
คนสี
คนสีอะไร
สีสะเกต
สีสะเกตแม่นบ่สีเกตส่งนี่ สีไปสีมา
สีสีสีที่น้องอ๋อ
นั่นเห็นบ่ว่าแล้วตัวเขาทางนี้ซ้ำว่ะ คนมักสีเนาะ เอา
เขาเรียกว่าย้อนสอน
คลิปนี้ก็สิมีประมาณครึ่งชั่วโมงพุ่นละเอา นี่นี่โอ้เขาทาอยู่นี่ละนี่ละนี่ละคือคือคือ
ไหลไปไหลไปไหนล่ะ
มันไหลไป <laughs> ผมว่านะเสียบเหมือนกันนี่แหละสองตัวนี่แหละไม่งั้นไม่ได้กินแล้ว
นู่น
เนาะ
คุณอาจจะคิดไปเอง
เสียบปากเลยนะ แมนบอ
ผมไม่ทำตั้งใจอ่ะเออเนี่ย
เออ
เนี่ยไม่มีหลุดละ
พี่พี่พี่มันตายหรือยังทำไมมันอ้าปากกันวะ
นี่อ้าปากว่าไงนะ
นะ
พองพอง
พ่องเลย
เออพอง
พ่ออะไร
พอง
พ่องอะไร
พอง
<laughs> โอ้ ส่งขึ้นหนาแดงๆแน่เนาะ มันเป็นจังไดเลยนี่ ไหวอยู่บ่ลูกพี่
อืม
ไหวบ่มื้อนี้
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
เบิร์ดของเบิร์ด
ของเบิดเด้ ไหนดูดิเออแจ๋วแจ๋วแจ๋ว
ไหนตัว
ปลาตัวปลา มามามา ย่างเลยแล้ว อืมย่างเลยเหรอนั่นแหละจังซั่นละโอ้โห แม่นบ่ล่ะลูกพี่
โอ้ร้อน
เออว่าคือคือคือไม่มันสิบ่ใหม่ก่อนตัว วางใส่รถผมว่า เออวางไว้งั้นแหละพี่
เหี้ย เนี่ยเหรอ
เออเออวางงั้นแหละเออ หือ เป็น
มันจะร้อนเขาเขาวางกันอย่างนี้เลย
เหรอ
เออเขาไม่ได้วางกันอ่ะ
เหรอ โห ตอนนี้ประมาณสักสามสิบกว่าองศา มันสิบ่ใหม่ก่อนสุกตัวเฮา ใหม่กับบ่มีอุปกรณ์อุปกรณ์กับบ่มีด้วยครับผม อุปกรณ์ บ่ผิดซะแล้ว อุปกรณ์พุ่นนะนี่ เอาละ บรรยากาศบรรยากาศโอเคเลยบรรยากาศดี นะ โอ้สุกแล้วบ่ลูกพี่เอาลงเมื่อกี้นะ มันคือส่งคือสุกแท้
มันไม่ ไม่
โอ้ โอ้ตายแล้ว แม่นบ่เนาะเนาะ สุกแล้วแท้ลงเมื่อกี้นี่แหม โอ้ มั่วไอ้ลี่วะ ตายแล้ว
เนี่ยมันต้องวางไว้อย่างงี้เสียบไว้อย่างงี้
เออใช่ใช่ใช่ เขาเรียกว่าเผาเผาเผาเออ เผา เผาป่า โอ้ตัดจังไหนเนาะกูเนาะคลิปบัดนี้ คือสิหลายช็อตใช่ปะ เอา ตัดได้คือเก่าหั่นล่ะนี่มา แกะกินเลย ซาซิมิเฮาแต่ซาซิมิเขายังกินอยู่พี่ขวดมันจะไม่ระเบิดใช่ไหมน่ะ อือ
โอ้ร้อนว่ะ
ร้อนใช่ไหม ร้อนใช่ไหม
ไม่มันต้องรอไฟมอดก่อนป่ะวะ
ไหน
อย่างนี้มันไหม้อ่ะ
เออ
รอไฟแบบเริ่มมอดเลย
เนาะเออ โอเคโอเคครับเดี๋ยวรอไฟไฟเป็นทานก่อนจะจะเข้าด้วยขนาด อืม รอก่อนรอก่อน แม่บดีมประมาณนี้ป่ะ ยังอ่ะ มันแม่นมันน่ะ โอ้ เอ้ยยังมาออกแดดข้าวเดียวอ่ะกินน้ำซะแล้วคอแห้งบ่พุ่นน่ะ
อยากเสียแดดเนาะ
โอ้แน่นอนดีว่ะ อืมเตาเฮา
ไม่ต้องเสียบอย่างนั้นแหละวางไว้อย่างปักไว้อย่างนั้นอ่ะ
เออ เออ
ถ้าไม่ได้ไอ
กันน้ำกันน้ำ <coughs> สุกแล้วบ่แม่นบ่ล่ะ อืม <laughs> อารมณ์ดีตลอดเลยอารมณ์ดีเลยเฮ็ดหยังมาวะฮะ บักดีมึงเอาหยังมาในกระเป๋าหรือเปล่าวะใบเขียวๆน่ะว่าหั่นน่ะอารมณ์ดีตลอดยิ้มเปื่อยเลยน่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งตอนนั้นสุกอีกรอบนึงนะครับพี่น้อง
เฮ้ยไม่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 
นี่นี่นี่
เฮียเอาส่งให้เหรอ
เบิ่งเอาลงมาหั่นคือจังมันสุกนี่แหมแล้วเบิ่ง <laughs> ใหม่เนาะ เออ
ไม่ผมต้องให้มอดก่อนมึงอะ
เออ
เริ่มมอดมอดก่อน
เดี๋ยว ก่อนสิรอปลาสุกน้ำเก๊กฮวยมาอีกแล้ว ออกไปข้าวเดียวนึง ออกไปยังนี่ ตาย
คนก่อไฟเลย
คนก่อไฟ
เพราะไม่มีกูเดียวได้กินไหมปลา
เออใช่
ไฟไม่มาปลาไม่เกิดนะ
เอาจิตวิทยาที่ไหนมาพูด ฮะตายแล้ว โอ้แน่นอนครับคนอย่างป่า
กำลังเตรียมไม้ไปนะว่าเอายาวเข้ามาแบบเนี่ย เสียบปุ๊บอยู่แม่นี้ปากพอดีโห
อืม
ออกไปถึงพอดีเลย นี่เราเหมือนเอามาเอานั่งงานน่ะคือว่าเอาไม้เสียบไก่กินเสร็จแล้วเอาไม้เสียบไก่มาเสียบอ่ะ มันจะได้อะไรกูถาม คนมามาก็ ไปแล้วแล้วไปแล้วแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว <laughs> ปลามันก็สีดำๆในจังหน่อยพี่น้องเอ้ย
ปลากระเดิด
ปลาอะไรนะ
กระเดิดปลากระเดิด
กระเดิด ทำไมตาเยิ้ม ทำไมตาเยิ้ม
ลมมันแรง
ลมมันแรง <laughs> ห่วย กุ้งมีหอดกุ้งไหมแล้วเบิ่ง ปลาทุ
กุ้งเกาะปลาขึ้นมา
กุ้งก็ปลาขึ้นมาบ่สร้างว่าแท้ โอ้โหสวยว่ะดิมดิมกินไป มาแม่ โอ้โหสุดยอดครับ เป็นไดล่ะ นี่ ยิ้มแจ๋วนี่แจ๋ว
เดี๋ยว
เอาแกะกุ้งเบิ้ง <laughs> โอ้เอียงว่ะ มือกล่องแล้วไทยนะ
กินตัว
โอ้เออนั่นแหละนั่นแหละ อือหือไม่เดี๋ยวมันใส่ใบใส่รอบนานป่ะ
อ่าเยี่ยม
โอ้โห มันกินอย่างมากนี่มันกินเหนียตัวนี้
ขมที่กินแล้ว
กินแล้วเหรอ
มันขี้มันขมขม
มันบ่ได้ผ่าเลยครับบ่ได้
อือหือ
อืม
เฮ้ยแต่มันหวานนะ
มันอารมณ์แบบว่ากินต้มขมอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม แต่มันหวานเนี่ย หวานเนี่ย โอ้โหเนื้อเน้นๆจิ้มนี่แหละน้ำจิ้มนี่แหละ
แน่นๆเลย จิ้มจวดเลยเอา
จิ้มตัวลงม่วงเนี่ย
เอา
อืม
เอา
อืม อืม
อือหือ
แซ่บครับ อืม อันนี้เล่มมันจะหน่อย
กินได้กินเลยเนี่ย
อ่ะกินทั้งคีบเลย
กินทั้งคีบเลยกูกินทั้งคีบเลย
มันจะหวานเนาะ
มันตัวเล็ก
เงี้ย
เนี่ยเราไม่เหมือนเดิมซะแล้วหลังๆเปลี่ยนไปไง
นี่นี่ เขียนนี่ออกเขียนนี่ออก ผมให้ก็ดีมา ผมขมไม่ได้เนาะ เสียบตัวละ กินกันน้ำม่วง อือหือ โอ้โห ในมือกล้องดีใช่ไหม สุดยอด เฮ็ดแบบคือดีเจภูมิดีเจภูมิเอ้ยดีเจภูมิหรือว่า
เฮ้ยเดี๋ยว เอาละ เอา แล้วมา
แซมห้อยนี่ปะ อือเจ้า
เฮ้ยเอาอย่างเงี้
อือสุดยอด
ย
ให้กว่าซาซิมิ
เอาอย่างเงี้ย
เอาเล่มหัวเล่มหัวไปอย่างนี้หน่อย อื้อหือ
อืมเน้นๆเลยโฟกัสด้วยทีกี้
นะ
อือ
กินกินปลาป่าครับผม อืม สุดยอด เอ๊ะดูหัวมันดูดิ อือมันว่ะ ขนาดไม่มีเกลือนะเนี่ย
มันเค็มนะเค็มอยู่นะ
นะ เออมันเหมือนมันเค็มอ่ะเพราะว่าปลาปลามันก่อยๆไง
ใช่
อืมไม่มีเกลือแล้วเค็มเฉยเลย อืมโอเคครับผม เจ้าเชียบ
เบื่อไหม
อืมเนี่ยโอ้โหดูดหัวเลย อ่าโอ้ย <laughs> น้ำลายยืด
ใช่หรือเปล่า
อืม หืมโอ้โหเป็นไงล่ะ เป็นไง
ที่ไอ้สัตว์
อืม
ไม่มีผสมเลยเนี่ย ยีล้วน
ขี้ล้วนๆ
อืม ว่าไม่ใช่น้ำลายกูละ
น้ำลายใคร
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ไอปลามันมันมันในเนี่ย
ปลามีมันเหรอ
อืมรู้เลย
อืมอย่าว่าเถอะ โอ้เสียงดูดไหมโอ้โหโอ้โหอืมว่า
เอาดิฉาดิ
คนตกมาคุยอะไรกันวะ โอ้เสียงดูดแม่ แล้วเบิ่งมือแม่โอ้ยอย่างว่าเฮ้อ
เฮ้ยผมทำงานไปย่างมา
เอาแต่อืมคือคือ ปลาหวานปลาหวาน
ช่วยไปช่วยดิมตะกี้
อืม เอาโอเคพี่อันจบคลิปให้หน่อย จบคลิปให้หน่อยฝากกดไลค์หน่อย
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe
เอ้ย
กดกระดิ่ง
กดกระดิ่งด้วยกระดิ่งดิ้งดิ้งด้วยกดกดกระดิ่งกดยังไงกดอย่างนี้เหรอ ว่าแล้ว <laughs> กดกระดิ่งแล้วนะ
ไป
ไป